Hellcat.
สวัสดีนะครับ อยู่ผม GunBike2t chanel นะครับวันนี้ เราจะมาลองกล่องไฟ NSR นะครับ ก็กล่อง N ตัวแรก N ตาเหลี่ยมมีเข้า 1 2 3 4 5 5 ใบนะครับ รหัสส้มทุกใบ ลองทีละใบเลยนะครับ สายไฟอาจมีหนูแทะนิดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวเก็บสายเดี๋ยวพันเทปให้นะครับ รับประกันว่าใช้งานได้ เดี๋ยวมาลองไฟดูเลย ไฟมา ยังไม่มีตากล้องเหมือนเดิมนะฮะก็เลย ถ่าย ใช้งานได้นะครับ วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ใบที่สอง โอ้ย ใบที่สองนะครับ เห็นไหม นะครับใบที่สองไฟมาปกติ โอเค ใบที่สองนะฮะ ไฟมาปกติ ใบที่สามเลย ดูยากหน่อยนะครับ แต่ว่าก็เป็นการลอง เราจะไม่ตัดคลิปเดี๋ยวจะว่าตัดต่ออีกนะครับ ก็ปล่อยยาวๆอย่างนี้แล้วกัน ใบที่สามนะครับ อาจจะเช็ดเลนกัน ชัดขึ้นนะ ใบที่สาม สองใบติดนะครับ ใบที่สามเลย ลองให้ดูกันจะใบที่สามนะ ไฟก็มาปกติ เราก็ถอน ดึงให้จึง มันจะได้ถอนง่ายนะโอเค ใบที่สาม โอ้เลนกล้องเลอะว่ะ โอเค โอ้ใบที่สี่นะครับ เข้าเยอะกล่องไฟช่วงนี้เข้าเยอะรัวๆเลย โอเค ใบที่ 4ไฟมานะครับ บอกแล้ว ซื้อขายกับผมนะฮะรับประกันทุกกล่องว่าใช้งานได้ปกติ กล้องไม่ค่อยชัดเลยวันนี้ เลอะเลนในแน่เลยนะฮะเดี๋ยวค่อยเช็ดขออภัยถ้ามันไม่ชัดแต่ก็พอมองเห็นนะ ที่ 4ใบสุดท้าย เห็นเป็นเทปพันไม่ได้อะไรครับ เวลามีรอยหนูแทะมา ปัดกีสายให้เลยนะครับ ก็ใช้งานได้ ใช้ไปเลย ใบที่ 5ใบสุดท้าย ไฟมาทุกกล่องใช้งานได้แน่นอน รับประกันการใช้งานให้เลย นี่ 1 2 3 4 5 5ใบนี้นะครับก็ใช้งานได้ปกติทุกใบสนใจก็คอมเมนต์ได้นะครับกล้องไม่ชัดต้องขออภัยนะครับโอเคแต่อย่างน้อยก็ไฟมาทุกกล่องใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ